นะครับก็ถอดออกมาแล้วนะครับไหนๆก็ได้เปิดดูแล้วก็เช็คดูความผิดปกติ นะครับตรวจดูรอยเยิ้มรอยรั่ว นะครับรอยซึม มีตรงไหนน้ำมันซึมน้ำมันรั่วบ้าง นะครับก็เช็คดูเบื้องต้นไปเลย คันนี้ก็8 ปีกว่าแล้ว ก็ยังไม่มีรอยรั่วรอยซึม ก็มีแต่ฝุ่น ไม่ได้ล้างเลยข้างในห้องเครื่องล้างแต่ข้างนอก อ่ะโอเค ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ นะครับก็ สตาร์ทเครื่องนะครับตอนเช้ามีเสียงดัง นะครับดังกิ๊ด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  นะครับก็เอาลองเอาจาระบีมาป้ายสายพานเสียงก็หายไป นะครับ แต่นะครับพอพลิกมาดูสายพาน นะครับเป็นร่องมันแตกนะครับจับดูแตกอายุการใช้งาน นะครับก็ประมาณ8 ปีกว่า ครับตัวนี้ไม่ดังนะครับสายพานเครื่องดังที่สายพาน A นะครับวันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับวิธีการ เปลี่ยนสายพาน A แล้วกัน นะครับของ Isuzu Euro 4 นะครับก็พวกตระกูล D-Max นะครับก็คล้ายๆกันทั้งหมด ก็ วิธีการเปลี่ยนจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ตัว ตั้งสายพานนะครับก็จะเป็นน็อตเบอร์12นะครับตัวล็อกลูกลอก ก็จะเป็นน็อตเบอร์14นะครับเดี๋ยวก็จะคลายน็อตเบอร์14ก่อนนะครับ จะใช้ไปเจแหวนนะครับหรือแหวนข้างก็ได้นะครับใช้ลูกบล็อก นะครับก็คลายเบอร์14ออกมา คลายหลวมๆ นะครับจากที่คลาย14เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็เป็นเบอร์12นะครับก็คลายง่าย เวลาเราคลาย นะครับก็ลูกลอกก็จะหย่อนลงไปเรื่อยๆสายพานก็จะหย่อน ครับแล้วก็ปลดสายพานออกมาเลย เช็คดูลูกลอกด้วยนะครับ ปลดออกมาวิธีปลดออกมาก็ ใส่เข้ามาใน พัดลม นี่นะครับดูสภาพ <coughs> รอยแตก ด้วยอายุการใช้งาน กล้องไม่โฟกัส ทำให้เกิดเสียง นะครับลูกลอก ก็ไม่น่าจะมีปัญหา นะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้งานหนัก นะครับก็ถอดออกมาแล้วนะครับไหนๆก็ได้เปิดดูแล้วก็เช็คดูความผิดปกติ นะครับตรวจดูรอยเยิ้มรอยรั่ว นะครับรอยซึม มีตรงไหนน้ำมันซึมน้ำมันรั่วบ้าง นะครับก็เช็คดูเบื้องต้นไปเลย คันนี้ก็8 ปีกว่าแล้ว ก็ยังไม่มีรอยรั่วรอยซึม ก็มีแต่ฝุ่น ไม่ได้ล้างเลยข้างในห้องเครื่องล้างแต่ข้างนอก อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปหาซื้อสายพานมาก่อน เดี๋ยวนะครับวิธีการดูสายพาน ก็จะมีเบอร์ number ไม่รู้ว่าเบอร์มีไหมถ้าไม่มีก็เอาไปเทียบที่ร้านอะไรนี่ นะครับอย่างเป็น จะเป็นของ Isuzu เนี่ยก็จะเป็น part number 898 897 1220นะครับส่วนความยาวของ สายพานน่าจะลบไปละ นะครับง่ายๆคือเอาไปถอดเอาไปเทียบเอา โอเค อ่ะเทียบของใหม่ของเก่า นะครับความโตความยาว นะครับ 1,450 นะครับ12.5 คูณ 1,450 เทียบ ร้านอะไร อ่ะต่อไป ประกอบ กับวิธีใส่ เราก็ยัดเข้าไป ข้างในนี้ แล้วก็หมุน โอเค ของด้านล่าง นะครับเวลาจะใส่ของใหม่เข้าไปเนี่ยของใหม่มันก็จะ ความยาวนะ มันก็จะดูเหมือนสั้นกว่านะครับก็คลายลงไปอีกเพราะว่าตัวเก่านะมันจะยืด คลายลงไป นะครับแต่ก็ระวังนะครับคลายลงไปเกินไปเนี่ยเกลียวจะหลุดนะครับ จะใส่ยากอีก อ่ะ ดูเหมือน1450นี่จะมันเหมือนจะสั้นเกินไปหรือเปล่าหรือว่าจะเท่าเดิมแต่ดูนะครับ ระยะลูกลอกเนี่ย มันหย่อนลงไปเยอะเหลือเกินแต่ยังไม่ได้ตั้งนะครับเดี๋ยวขอตั้งดูก่อน เครื่องมือ มือหมุนก่อนนะครับ ขัน นะครับอย่าตึงมากเดี๋ยวจะ อันนี้ให้ดู ขันดูแล้วนะครับกดลง อย่าให้มันหย่อนมากเกินไปอย่าให้มันตึงมากเกินไปนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่ง นะครับเดี๋ยวมันก็จะวิ่งลงร่องเอง ถ้าเราใช้งานไปสักพักหนึ่งก็จะลงร่องประมาณนี้นะครับ ตึงเบอร์12จากนั้นอย่าลืมนะครับล็อกเบอร์14ตัวนี้ไม่งั้นนะลูกลอกหลุดแน่นอน จากนั้นก็ล็อกให้แน่น นะครับระวังระวังหลุดไปตี ใบพัดลมด้วยล่ะ แน่นตึงมือ นะครับแล้วก็ล็อกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้น นะครับเปลี่ยนสายพาน นะก็ติดเครื่องเลย ครับเอาจาระบีนะครับหล่อลื่นนิดๆโอเค นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเปลี่ยนสายพาน รถยนต์ นะครับจะเป็น ดีแม็ก ตัวแรกก็ประมาณนี้นะครับแต่ ตัวตั้งลูกลอกนะจะอยู่ด้านนี้ นะครับก็ทวนอีกครั้งหนึ่ง นะครับคลายน็อตเบอร์12คลายน็อตเบอร์14คลายน็อตเบอร์14ก่อน นะครับแล้วก็คลายเบอร์12หย่อนลงไป นะครับก็ปลดสายพานออกจากนั้นก็เอาสายพานใส่คืนนะครับตั้งตัวนี้ ขันหมุนเข้า กดพอมีน้ำหนักกดให้หย่อนหย่อนหน่อยนึงนะครับแล้วก็ล็อก ก็ดูร่องสายพานข้างล่างด้วยนะครับให้มันตรงร่อง ตัวคอมแอร์ เป็นอันเสร็จสิ้น นะครับก็เปลี่ยนง่ายๆ นะครับขันน็อต2ตัวคลายน็อต2ตัว เดี๋ยวจะไปลองติดเครื่องดู นะครับก็รถก็ไม่ได้ล้างเลยข้างนอก รู้สึกว่าเสียงวาล์วก็จะดังละเสียงเครื่อง นะครับยังไม่ได้ตั้งวาล์วสักทีเลยนะครับรถ 90,000 โลแล้วรถช่าง เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งานหนักนะครับขับก็ไม่ได้ขับไว แต่ก็รู้สึกว่ามีเสียงละโอเคเดี๋ยวไปดับเครื่องก่อน ดับเครื่องแล้ว กดดูอีกทีหนึ่งนะครับสายพานมันใหม่นะครับบางทีมันยังไม่วิ่งลงร่อง นะครับก็กดดูความตึงหย่อนนะครับเมื่อกี้นะครับที่บอกไป เสียงวาล์วก็เริ่มดังแล้วรถประมาณ 90,000 กว่าโลนะครับ8 ปี แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานหนักไม่ค่อยได้ขับเร็ว นะครับโอเค นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ด้วย นะครับก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้วทุกวันนี้ นะครับก็เปลี่ยนอาชีพนะครับก็ มาออกมาหาค้าขาย ยังไงนะครับก็ฝากกดติดตามให้ด้วย นะครับถ้ามีเคสอะไรยังไงรับซ่อมก็ยังรับซ่อมเหมือนเดิม นะครับก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชม จนจบ ก็สวัสดีครับ